นี่ค่ะพี่น้องคะสำหรับต้นกล้าข้าวเจ้าหอมสยามของเฮาค่ะพี่น้อง ข้าวเจ้าต้นเตี้ยสายพันธุ์ใหม่ค่ะพี่น้อง ซึ่งสาวรัดได้พันธุ์มากกับบ่หลายค่ะพี่น้องเลยมาตกกล้าไว้ ถ้าดำเอานี่ล่ะค่ะ แปลงนี่ล่ะค่ะพี่น้องประมาณจะเคืองงานนี่แหละค่ะสำหรับตกกล้าไว้เด้อค่ะเด้อสำหรับข้าวเจ้าหอมสยามของเฮาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเลยค่ะป๊าดขนาดบ่คันได้ใส่ปุ๋ยได้ค่ะพี่น้องใบก้องครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะข้าวเจ้าหอมสยามของเฮาค่ะ ซึ่งปีกายนี้นะคะพี่น้องซึ่งอันฤดูกาลที่ผ่านมาว่าหันนี่คือเมล็ดพันธุ์บ่พอขายเลยค่ะพี่น้องสาลัดก็เหลือแค่20 กิโลนี่แหละค่ะ ก็เลยมาตกกาไว้ถ้าดำร่องเบิ่งค่ะพี่น้องว่า ลักษณะของต้นลักษณะของเมล็ด แล้วก็น้ำหนักผลผลิตสิได้หลายบ่เด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ว่าเป็นข้าวเจ้าต้นเตี้ยสายพันธุ์ใหม่นะคะ ต่างกันแค่ว่าเพิ่นต้นเตี้ยก็ข้าวหอมมะลิ105ของเฮาค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าที่สำคัญนะคะเพิ่นว่า ได้ผลผลิตหลายกว่ามะลิ105ถึง2เท่าค่ะพี่น้อง สาวเราก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับ กล้าข้าวเจ้าหอมสยามของเฮาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวเราสิเอาน้ำลงแล้วก็สิหว่านปุ๋ยค่ะพี่น้อง ให้เพิ่นลกง่ายแน่จักหน่อยค่ะ นี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศข้าวเจ้าหอมสยามเด้อค่ะเด้อ แล้วสาวสิพายางไปเบิ่งอีกค่ะ ก็หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้องก็สิดำไรประมาณจัก2-3ไร่อยู่ดอกค่ะ สำหรับกาข้าวเจ้าหอมสยามของเฮา ได้ประมาณเกือบ2 อาทิตย์แล้วล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าคันมีน้ำใส่ค่ะ อาศัยน้ำอมฤตจากท้องฟ้ากับคันได้ตกมาอยู่พี่น้อง ยามเฮาต้องการก็บ่ตกได้ละค่ะ ไปเทยามว่านกาว่าซั่นใจหำฮีหำฮ้อนฝนตกมาห่ำค่ะพี่น้องแต่ว่าไข่แน่แต่จักน้อยมันมีปากน้ำนะคะเราก็สามารถ เอาน้ำออกเนี่ยค่ะพี่น้อง คลองหม่องนั้นเป็นคลองแห้งค่ะเพิ่นเอิ้น คลองใหญ่คลองสูงคลองดินเพิ่นขุดเป็นคลองดินค่ะพี่น้อง คล้ายๆห้วยบ้านเฮานี่แหละค่ะ หน้าสารทงนี่เฮ็ดง่ายอยู่ค่ะแล้วก็เป้งลงเลยค่ะพี่น้อง ฝนสิตกกับบ่หวั่นค่ะกล้าเฮาเกิดทุ่งเมล็ดคือเก่าเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสาวรัดดำเบิ่งก่อนเด้อค่ะพี่น้องพ่อหน้าเราก็สิแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่ดอก ผู้ละ9 มัด 10 มัดไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับผู้ใดสนใจเด้อค่ะเขากล้าข้าวเจ้าหอมสยามเด้อค่ะพี่น้องก็สามารถโทรมาถามสาวรัดได้นะคะ 0985645242เด้อค่ะพี่น้อง เหลือบ่เหลือจังใดสาวรัดสิขายจังใด เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องโทรมาถามก็ได้ค่ะพี่น้องใกล้มือลกก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้สาวรัดแฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเด้อค่ะเด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มันแดดค่ะ